อะไรนะ
ครับ
โอ้ย เจ็บด้วย
เรียงแถวกันเลยครับ
ให้รางวัลไม่ว่านะ
เยอะ
ค่าตัวลิเกก็ยัดเยียดให้เราด้วยนะ
น่ารักมาก
พวกเราท้องใจไม่รับค่าตัว
เราไม่เอา
ไม่เอาแต่เขายัดเยียดให้
ขอบคุณนะครับแฟนคลับน้องเอ็กซ์ด้วยนะครับเดี๋ยวคืนนี้จัดให้ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคืนนี้จัดให้แจ่มๆเลย
น้องเอ็กซ์มาไกลนะ
เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณนะ
3 คืนคืนละ500เป็น 1,500 บาทขอให้ได้กลับไป 1,500 ล้านบาท
ค่าตัวก็ให้เยอะกว่าเดิมด้วยนะ ที่แล้ว
จะไปพูดอย่าง
เขาเลย
รักน้องครับ ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับคืนนี้คืนที่3แล้วนะครับใครเดินทางกลับบ้านเลยก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพใครยังไม่ได้กลับอยู่เที่ยวก่อนก็ขอให้เที่ยวให้สนุกแล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มาที่นี่แล้วไม่รู้จักว่าเซเว่นอยู่ตรงไหนหรือว่ารถมีอุบัติเหตุหรือว่าแบบ
ครับ
รถเสียโทรหาลุงโลดครับออกได้24 ชั่วโมงครับเมื่อคืนนี้ก็ออกไปดูน้องๆมา
ไม่ครับผมอยู่บ้านอย่างเดียวอยู่ห้องสวดมนต์
เป็นกู้ภัยนะครับก็ไปดูน้องๆขอบคุณครับที่รักน้องๆ
ขอให้หัวหน้ามีงาน ตลอดทั้งปีครับไม่หยุดหย่อนเลยนะครับ
ขอบคุณครับ โยฮิ ก็ขอให้ ปู่ดำแสนสิริจันทรา โดยบรรดาโชคลาภความสำเร็จความมั่งคั่งให้กับ พระเอกศรรามผู้เป็นเจ้าภาพทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชรและท่านผู้ชมทุกท่านที่นั่งชมนั่งตากฝนกันตั้งแต่คืนแรกจนถึงคืนนี้และท่านผู้ชมที่อยู่ ในไลฟ์สดทุกท่านด้วยนะครับ รถติดลมไปช่วย โยฮิ
ขอบคุณป้ายไฟด้วยนะครับป้ายไฟน้องเต๋าน้องบาสน้องเอ็กซ์
ดึงปลายขึ้นหน่อย
เดี๋ยวนี้จัดให้แจ่มๆเลยครับ
ต่ำ ทาง
ขอบคุณนะครับ MC ศรรามน้ำเพชรนะครับที่ติดตามมาให้กำลังใจกันนะครับ ทุกๆสถานที่เลยชื่นใจมากดีใจมากนะครับก็ขอให้บุญบารมีของปู่ดำแสนสิริจันทรานะครับบุญบารมีเสียงสิทธิ์ที่ บึงการบึงโขงหลงนะครับถ้ำนาคาถ้ำนาคี ปกปักรักษานะครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดกลับไปนะครับหยิบจับอะไรก็ขอให้ได้รับเป็นเงินเป็นทองนะครับร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เผื่อปีหน้าฟ้าใหม่เรามีโอกาสก็จะได้กลับมาร่วมบุญกันอีกครั้ง เดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้แจ่มๆ เดี๋ยวจัดให้
ก็ฉากบางจุดนะครับฉากบางจุดอาจจะต้องเอาลงต่ำหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลมผ่านไม่ได้อาจจะอ่อนสวยสักนิดนึงนะครับ
ทำใจ ก็ขอให้เจ้าภาพนะครับคุณศรรามอเนกลาภ ประสบพบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยนะครับ
ตอนนี้ฝนก็บางเบาลงไปแล้วนะครับ พี่น้อง
ปีพาดตีดีเหลือเกิน อยู่กันครบไหมเนี่ย เมื่อคืนก็ออกไปทำบุญมาประมาณตี 3ได้ นะครับไปถวายของให้ปู่ กลับมาเช้าเลย ตอนนี้ฝนเริ่มเบาแล้วนะครับ เราถือว่าเป็นน้ำมนต์กันแล้วกัน ระวังนะครับโครงเหล็กซ้ายขวา ระวังไฟนะครับสายไฟอยู่ในน้ำบางเส้นด้วยนะครับ เยอะฮิ
อะไรนะ
เก้าอี้ไม่พอนะครับไปหยิบในรถสีขาวตัวต่อได้เลยครับเก้าอี้ฟรีมาทำบุญนะครับ รถจอดอยู่ข้างหลังครับ ขอบคุณครับ
โอ้ เน็ตด้วย ครับ
ให้ร่ำให้รวยครับให้แข็งแรงครับให้มีคนรักเยอะๆครับ สาธุสาธุสาธุ ครับ ปรบมือให้กับเจ้าภาพอีกสักคืนเถิดครับขอบคุณครับ